คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เวลาคุณเจออะไรก็ตามในชีวิตอะค่ะ คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณมันมีแต่ปัญหาปัญหาปัญหา ปิ๋วเคยเป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นแบบนั้นเลย สิ่งที่เราบอกว่าคือปัญหาเกิดจากความคิดของเรา เวลาเราบอกว่าเรามีปัญหาเหมือนครูปิ๋วเองอะค่ะ เวลาเราเจออะไรก็ตามในชีวิตที่รู้สึกว่าไม่ได้ดักใจ เราจะเกิดการตัดสิน แล้วเราค่ะจะตัดสินเลยว่านั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้น นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับในชีวิตฉัน คุณลองนึกภาพนะ เวลาที่เกิดปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งที่คุณบอกว่านั่นคือปัญหาในชีวิตของคุณ ก็เกิดจากการที่คุณทำอะไรลงไปแล้วคุณคาดหวัง คุณลงมือทำอะไรก็ตาม แล้วมันไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณจะบอกว่านั่นคือปัญหาทันที ครูปิ๋วก็บอกค่ะ กับตัวเองค่ะ แล้วก็ตัดสินว่านั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับฉันทันที แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่เราบอกว่าปัญหานั้นค่ะทุกคน ก็คือการที่เราเข้าใจชีวิตที่ผิดพลาด แล้วเราจะเกิดการตัดสินใจสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเราทันที โดยที่เราจะไม่เฟ้นหาความจริง เราจะไม่หาข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราจะฟันธงทันทีเลยว่านั่นคือปัญหา พอเรามีมุมมองว่านั่นคือปัญหาค่ะ คุณเคยสังเกตไหม พอคุณรู้สึกว่ามันคือปัญหาที่กระทบต่อตัวคุณนะคะ คุณจะเกิดความกังวลใจ ความวุ่นวายใจ ความไม่สบายใจ แล้วคุณจะรู้สึกว่าปัญหานั้นกำลังเข้ามาทำให้ชีวิตคุณแย่ลง แต่แท้จริงแล้วค่ะ สิ่งที่คุณตัดสินว่าคือปัญหา แท้จริงเบื้องลึกเกิดจากการที่คุณคาดหวังบางสิ่งบางอย่าง แล้วไม่ได้ดั่งใจ คุณก็เลยบอกว่านั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ ในหนังสือ Conversation with God เล่มที่หนึ่ง พระเจ้าสื่อสารชัดเจนมากค่ะว่า ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มีสองขั้วตรงกันข้ามเสมอก็คือทวิลักษณะ มีซ้ายก็มีขวา มีร้อนก็มีหนาว มีสุขก็มีทุกข์ มีปัญหานั่นหมายความว่าก็มีทางในการแก้ปัญหา ทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นขั้วตรงข้ามนั้น เกิดขึ้นเพื่อให้เราได้รู้ว่า แท้จริงแล้วเราปรารถนาที่จะทำที่จะเป็นอะไรต่างหาก นั่นไม่ใช่ปัญหาแต่นั่นคือประสบการณ์ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า ฉันอยากจะเป็นใคร ฉันต้องการจะทำอะไร ฉันอยากจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านไหน แต่เมื่อเรามองสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามีปัญหา เราไม่ได้มองว่ามันคือประสบการณ์เพื่อให้เราเรียนรู้ว่าเราต้องการจะเป็นสิ่งใด เราต้องการจะทำอะไร นั่นจะทำให้เรามีความรู้สึกของจิตตกทันที แล้วแน่นอนค่ะ เมื่อเราจิตตก เรารู้สึกแย่ รู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์ทรมาน รู้สึกโกรธ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกอะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นเชิงลบหรือทัศนคติด้านลบ คุณจะไม่สามารถเข้าถึงความสงบภายใน ทำให้คุณไม่สามารถหาทางออกในการแก้ปัญหาได้ เหมือนวันนี้เหมือนคุณมีลูกอะค่ะ แล้วคุณเลี้ยงลูกของคุณด้วยการที่คุณคาดหวังว่า ลูกคุณ คุณปรารถนาจะให้เขามีอาชีพเป็นคุณหมอ แล้วเมื่อลูกของคุณค่ะ เขาไม่ได้อยากมีชีวิตที่อยากเป็นคุณหมอ เขาไม่ได้อยากได้ประสบการณ์การเป็นคุณหมอ แต่เขาอยากจะมีประสบการณ์ในการเป็นนักดนตรี เขารู้ว่าเขาคือใคร เขาคือนักดนตรี เขารู้ว่าความฝันเป้าหมายเขาคือนักดนตรี แต่พอคุณวางแผนชีวิตให้กับลูกของคุณว่าเขาต้องเป็นหมอ เมื่อเขาปฏิเสธไม่ทำตามคุณ คุณจะรู้สึกทันทีเลยว่า ลูกไม่ได้ดั่งใจคุณ ลูกกำลังมีปัญหากับคุณ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เขามีปัญหากับคุณ ไม่ใช่เขาสร้างปัญหาให้กับคุณ แต่เพราะเขาอยากมีประสบการณ์ถึงการที่เขาเป็นนักดนตรี เขาไม่ได้อยากมีประสบการณ์ในการเป็นหมอ นั่นแหละค่ะ เราไม่สามารถยัดเยียดสิ่งที่เราต้องการมีประสบการณ์ให้กับคนอื่นได้ ทุกๆคนแม้แต่ลูกของเราหรือคนที่เรารักทั้งหมดค่ะ เขามีสิทธิอำนาจอันชอบธรรมที่ปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ถึงสิ่งใดก็ตามที่เขาต้องการในชีวิต แต่พอเราไม่ได้ดั่งใจลูกเราตัดสินทันทีว่าลูกกำลังมีปัญหากับเรา เราตัดสินทันทีว่าลูกกำลังดื้อไม่เชื่อฟังเรา เราตัดสินทันทีว่าลูกกำลังมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เราต้องหาวิธีการใหม่เพื่อควบคุมเขา การอยากมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน โดยการที่ไม่เข้าใจว่านั่นคือประสบการณ์ที่แต่ละคนปรารถนาที่จะเป็น จึงทำให้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่เคยที่จะสามารถแก้ไขได้ตรงจุด เพราะเรา ดำเนินชีวิต ด้วยวิถีทางที่ไม่ถูกต้อง เราเข้าใจการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด ยกตัวอย่างเหมือนการสร้างตึก ในการสร้างตึกจะมีมาตรฐานของตึกแต่ละชั้น สมมุติว่าเราปรารถนาจะสร้างตึกสิบชั้น การสร้างตึกสิบชั้นนั้นมีมาตรฐานว่า ต้องตอกเสาเข็ม ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะสร้างตึกนั้นเสร็จ สมมุติว่าตึกนั้นสร้างเสร็จ ภายในห้าปีสำหรับตึกสิบชั้น แต่เรารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเรา เราปรารถนาที่จะให้มันเร็วเพื่อที่เราจะได้มีรายได้และสร้างผลกำไรสูงสุด เมื่อเรารู้สึกว่าตามมาตรฐานไม่ได้ดั่งใจเรา เราใช้วิธีการเพื่อรวดเร็ว ใช้มาตรฐานของแปลนสร้างตึกสามชั้นแต่สร้างตึกสิบชั้น แน่นอนตึกสร้างได้สิบชั้น คุณสามารถสร้างรายได้เข้ามาอย่างรวดเร็ว คุณสามารถได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่พอถึงระยะเวลาผ่านไปสามปีตึกมีการร้าว คุณคิดทันทีเลยว่านั่นคือปัญหา แต่คุณลืมมองข้อเท็จจริงว่าคุณเอามาตรฐานในการสร้างตึกสามชั้นมาสร้างตึกสิบชั้น ข้อเท็จจริงตึกเลยร้าว ในระยะเวลาที่รวดเร็วและสร้างประสบการณ์ให้คุณรู้ว่า คุณใจเร็วด่วนได้คุณไม่ทำตามมาตรฐาน เมื่อคุณไม่เข้าใจข้อเท็จจริงว่าเกิดจากต้นเหตุแห่งคุณใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง คุณก็จะโทษวิศวกรคุณจะโทษ ต่างๆนานาค่ะแต่คุณจะไม่หาข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมตึกถึงร้าวเร็ว คุณก็จะบอกว่านั่นคือปัญหา แต่ถ้าทางกลับกันค่ะคุณหาความจริงหาข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมตึกฉันถึงร้าวเร็ว แล้วคุณยอมรับความจริงว่าอ๋อเกิดจากที่ฉันใจเร็วด่วนได้ อยากจะให้ตึกสร้างเร็วเพื่อที่จะได้รายได้ที่เร็วขึ้น นั่นคือข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นไม่ใช่ปัญหาแต่นั่นเรียกว่าประสบการณ์ที่ฉันได้เรียนรู้ว่า ฉัน ต้องทำตามมาตรฐาน เพื่อให้ตึกของฉันยืนยาวและมั่นคงและสามารถได้รายได้ระยะยาวและปลอดภัยที่สุด เช่นเดียวกับความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะเราอยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่เราลืมข้อเท็จจริงว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องเกิดขึ้นจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องและสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องคู่ควรกับผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่เราต้องการในชีวิต แต่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเราไม่เข้าใจชีวิตค่ะ เราจะไม่ลงมือทำแต่เราอยากได้ผลลัพธ์ หรือถ้าเราได้ผลลัพธ์มาอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วผลลัพธ์เราตก เราจะคิดว่านั่นคือปัญหาแต่ถ้าเราหาข้อเท็จจริงเราจะรู้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกคน ล้วนอยู่ในกฎ คือกฎแห่งแรงดึงดูดและกฎแห่งความจริงสัจธรรมความจริง เราจะได้รับผลลัพธ์เท่ากับสิ่งที่เราคู่ควร เวลาเราเจอปัญหาวิกฤตในชีวิตเราเจอปัญหาว่า เราทำอะไรแล้วทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายของเราเราจะกลับมาหาข้อเท็จจริงค่ะเราจะไม่มองว่าสิ่งนั้นคือปัญหา แต่เราจะกลับมาหาข้อเท็จจริงว่าเราต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงเราต้องปรับปรุงเราต้องเรียนรู้และพัฒนาอะไรเพิ่มนั่นคือการที่เราค่ะ ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและเราเข้าใจชีวิตจริงๆเหมือนตอนครูปิ๋วทำธุรกิจ Network Marketing ค่ะทุกคนจะมี เค พี ไอ ในการการันตีผลลัพธ์ว่าถ้าคุณทำ เค พี ไอ สิบ แต้มคุณจะได้ สามถึงหก เดือนคุณได้หลักแสน สองถึงสาม ปีล้าน สามถึงห้า ปีคุณสามารถเกษียณอายุและคงมีรายได้เจ็ดหลักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คนที่ทำตามมาตรฐานของ เค พี ไอ เขาได้ผลลัพธ์ แต่พอเราไม่ได้ทำตามมาตรฐานของ เค พี ไอ แต่เราอยากมีผลลัพธ์แบบเขา เราจะไม่ยึดมาตรฐานแล้วเราก็จะร้องแล่แหกกระเชิงว่าปัญหาเกิดจาก upline ปัญหาเกิดจาก downline ปัญหาเกิดจากทีมไม่ work ถ้าครูปิ๋วหาข้อเท็จจริงครูปิ๋วจะรู้ว่าเกิดจากฉันทำ เค พี ไอ ไม่ครบ ตามข้อเท็จจริงแล้วจะไม่มองว่าสิ่งนั้นคือปัญหาจะไม่มองว่าผู้อื่นคือปัญหาแต่จะกลับมาที่ตัวเราว่างั้นฉันต้องทำอย่างไรล่ะ ฉันก็ต้องลงมือทำให้มากขึ้น เมื่อคุณลงมือทำค่ะคุณจะได้ประสบการณ์แล้วคุณก็ลงมือทำต่อจนคุณลงมือทำอย่างชำนิชำนาญสุดท้ายคุณจะเป็นมืออาชีพและคุณจะได้ผลลัพธ์ แล้วส่วนใหญ่ ที่เรามักจะบอกว่าเจอปัญหาก็คือการที่เราตัดสิน เราตัดสินเกิดจากการที่เราไปเปรียบเทียบ เรากำลังทำให้ความคิดในหัวของเราวุ่นวาย พอความคิดในหัวของเราวุ่นวายเราสับสนค่ะ ปัญหานั้นทุกคนยิ่งเราโฟกัสสิ่งนั้นมันจะขยายตัวค่ะ แล้วจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นมากในชีวิตของเรา แต่แท้จริงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่มีคำว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ค่ะ ปัญหาแท้จริงคือการที่คุณใช้ชีวิต ที่ไม่เข้าใจความจริงของชีวิต คุณจึงเรียกว่าสิ่งนั้นคือปัญหา เมื่อเราสามารถปรับจิตของตัวเราค่ะ ให้มองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตามสภาวะความเป็นจริง คุณจะรู้ว่าทุกสิ่งคือประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่คุณเคยมองว่าคือปัญหานั้นคือประสบการณ์ชีวิต เพื่อให้คุณสามารถ ที่จะก้าวข้าม เพื่อให้คุณสามารถที่จะเติบโตขึ้น เมื่อคุณเกิดความล้มเหลวเกิดขึ้นในชีวิต เกิดความผิดพลาดในชีวิต แต่คุณปรารถนาอีกขั้วหนึ่งก็คือความสำเร็จความสุข คุณรู้อย่างแน่ชัดว่า คุณปรารถนาจะมีประสบการณ์ถึงความสำเร็จถึงความสุขในชีวิต คุณก็จะใช้ความเป็นจริงนี้แหละค่ะว่าคุณต้องเติมเต็มอะไรล่ะ คุณต้องพัฒนาอะไรล่ะ คุณต้องเรียนรู้อะไรล่ะ เพื่อให้คุณมีประสบการณ์ถึงความสำเร็จและความสุขในชีวิต คุณจะไม่กล่าวโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่านั่นคือปัญหา คุณจะไม่ตัดสินผู้อื่น คุณรู้ว่าคุณมีประสบการณ์แล้ว ในความล้มเหลวในความผิดพลาด แต่คุณไม่ปรารถนาในประสบการณ์นี้ คุณปรารถนาได้ประสบการณ์ของความสำเร็จของความสุขในชีวิต แน่นอน ความล้มเหลวกับการประสบความสำเร็จ มีสิ่งที่แตกต่างกันคือการลงมือทำที่แตกต่างกัน เมื่อคุณเข้าใจการใช้ชีวิตในวิถีทางที่ถูกต้อง โดยไม่กล่าวโทษว่าคือปัญหา คุณจะสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิตของคุณได้ เป็นไปตามที่คุณต้องการจริงๆ ดังนั้นปัญหาทั้งหมดค่ะ เกิดจากการที่เราไม่เข้าใจชีวิต และแท้จริงแล้ว ปัญหานั้นไม่ได้มีอยู่จริง แต่นั่นคือประสบการณ์เพื่อให้คุณเรียนรู้ให้คุณเติบโตว่า คุณปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ด้านไหนและคุณต้องการจะเป็นใคร คุณต้องการจะทำอะไร คุณต้องการจะมีอะไรในชีวิต เราทุกๆคนค่ะ อยู่ใต้กฎแห่งสัจธรรมความจริงและเราทุกคนอยู่ใต้กฎของกฎแห่งแรงดึงดูด เราเป็นสิ่งไหน เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิตของเรา ดังนั้นทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นั่นคือประสบการณ์เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราไม่ปรารถนาประสบการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตเราณปัจจุบันขณะตรงนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรู้ว่าแล้วเราต้องการมีประสบการณ์ด้านอะไรล่ะ เมื่อเรารู้ว่าเราปรารถนาจะมีประสบการณ์ด้านอะไรค่ะ เราก็ลงมือทำเพื่อให้เราได้ประสบการณ์ในด้านนั้น เหมือนกับเรารู้ว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมากเลย สิ่งที่อยู่ปัจจุบันขณะคืออากาศร้อน เราไม่ปรารถนาไม่อยากมีประสบการณ์ถึงอากาศร้อนทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำให้เราเหงื่อแตกทำให้เราไม่มีความสุข เมื่อเรารู้ว่าเราปรารถนามีประสบการณ์ถึงความเย็น เรารู้ค่ะว่าถ้าอย่างนั้นวิธีการของเราก็คือว่าการที่เราต้องไปเปิดแอร์เปิดพัดลมเพื่อเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกเย็นสบาย เราก็แค่ลงมือทำเพื่อให้ได้รับประสบการณ์นั้น เห็นไหมคะ คุณไม่ได้มองว่าอากาศร้อนคือปัญหา แต่คุณรู้ว่าคุณไม่คุณไม่อยากมีประสบการณ์นั้น คุณก็แค่ไปทำเพื่อให้ได้ประสบการณ์ใหม่คืออากาศเย็นสบาย มุมมองชีวิตของเราเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรา การทำงานความสำเร็จความรักความสัมพันธ์ ก็เหมือนกันเลยค่ะทุกคนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหา แต่เพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องการจะเป็นใคร เราต้องการจะทำอะไร เราต้องการจะมีอะไร และเราต้องการจะเป็นใครในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เราทุกคนสามารถเลือกได้หมดนะคะ แต่ถ้าเรามองว่านั่นคือปัญหา เราจะกล่าวโทษ เราจะไม่สามารถยอมรับความจริงข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วแน่นอนค่ะ ปัญหานั้นจะไม่จบ แต่จะยิ่งขยายตัวก่อร่างสร้างตัวให้กลายเป็นจริง ในชีวิตของเราตลอดชีวิต ตอนนี้ครูปิ๋วก็มีประสบการณ์ร้อนนะคะทุกคน ลืมเปิดแอร์ <laughs> สิ่งที่เราบอกว่าเป็นปัญหาก็เกิดจากความคิดของเราอะค่ะ ที่ความคิดของเราที่เข้าใจผิด ความคิดของเราที่เข้าใจไม่ถูกต้อง ดังนั้นเวลาที่เราค่ะจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ในการมองสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกำลังทำให้เราเติบโตทำให้เราได้รู้แน่ชัดว่าฉันอยากจะเป็นใคร ตัวตนของฉันอยากจะเป็นใครฉันอยากจะมีชีวิตแบบไหนฉันอยากจะมีผลลัพธ์แบบไหนในชีวิตนั่นคือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณวันนี้คุณจงเปลี่ยนวิธีที่คุณคิดกับปัญหาใหม่แล้วบอกกับตัวคุณเองว่านั่นคือสิ่งที่จะมาสร้างประสบการณ์ให้คุณเพื่อให้คุณยิ่งรู้ลึกไปเรื่อยๆว่าแท้จริงแล้วคุณอยากจะเป็นอะไรคุณอยากจะเป็นใครคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน วันนี้หากคุณปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะสร้างชีวิตใหม่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่คุณค่ะวางรากฐานความคิด รากฐานจิตของคุณ ในทิศทางที่ถูกต้องด้วยความเข้าใจชีวิต ถ้าเราเข้าใจชีวิตที่ถูกต้องค่ะ ชีวิตของคุณก็จะเป็นชีวิตที่คุณ จะสามารถกำหนดชีวิตคุณได้สร้างชีวิตของคุณได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดชีวิตของคุณจะมั่งคั่งและยั่งยืน ไม่ว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ถ้าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ วันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการคุณรู้สึกว่า คุณไม่ปรารถนาไม่อยากมีประสบการณ์ถึงสิ่งนั้นที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ คุณแค่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ วางรากฐานในการคิดของคุณใหม่ให้เป็นการคิดที่ ที่ถูกต้องกับชีวิต คุณต้องรู้ค่ะว่าเวลาคุณต้องการสร้างชีวิตใหม่คุณต้องคิดใหม่ คุณต้องพูดใหม่และคุณต้องลงมือทำสิ่งใหม่เท่านั้น เมื่อคุณคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ค่ะ คุณย่อมได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิต เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันตรงหน้าของคุณตรงนี้ค่ะก็เกิดจากความคิดคำพูดการกระทำของคุณในอดีต นั่นเองค่ะคุณจึงต้องเปลี่ยน ความคิดคำพูดการกระทำของคุณค่ะในปัจจุบันเพื่อสร้างเป็นผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าของคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนค่ะจากปัจจุบัน คุณสร้างประสบการณ์ใหม่จากปัจจุบันค่ะ คุณจะรู้เลยว่าสิ่งเมื่อในอดีตที่คุณคิดว่ามันคือปัญหาแท้จริงแล้วมันไม่ใช่ปัญหาแต่มันเกิดจาก สิ่งที่คุณสร้างขึ้นจากความคิดที่คุณใช้ชีวิตด้วยวิถีทางที่ไม่ถูกต้องเพราะคิดไม่ถูกต้องทำไม่ถูกต้องผลลัพธ์เลยออกมา ไม่ถูกต้องดั่งใจคุณแต่ผลลัพธ์ออกมาถูกต้องตามที่คุณคู่ควรที่จะได้รับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของคำว่าปัญหาใหม่แล้วสร้างปัญหานั้นค่ะเปลี่ยนใหม่มาเป็นประสบการณ์เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ